สวัสดีค่ะเปิ้ลอยู่ที่ร้าน THAIAROON รังนกนะคะ วันนี้เห็นสินค้าเยอะอย่างนี้ มีหนึ่งคำถามค่ะที่เจอบ่อยเลยว่าทำไมสินค้าคล้ายๆกันถึงมีราคาต่างกัน เดี๋ยวจะมาอธิบายในสักสามประเด็นนะคะ ข้อแรกคือเรื่องของสีของชิ้นงานค่ะรังนกอย่างตรงนี้นะคะ ทั้งหมดเกือบ สิบหก กิโลกรัม สินค้าที่ดีควรจะมาจากชิ้นงานที่เป็นวัตถุดิบธรรมชาติ สีธรรมชาติอาจจะมีความเข้มอ่อนที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นสีจะไม่เหมือนกันเท่ากันตลอด แต่ยังไงก็ตามต้องปลอดสารเคมีค่ะ ข้อสองนะคะคือเรื่องความชื้น สินค้าที่ขายน้ำหนักแห้งสนิท แน่นอนว่าอาจจะมีราคาที่แพงกว่าสินค้าบางอย่างที่อมน้ำอยู่ข้างในนะคะ คิดภาพตามได้ง่ายๆ ข้อสามคือเรื่องความสะอาดค่ะ ความสะอาดของสินค้าเป็นเรื่องสำคัญ ลูกค้าจะเห็นได้ก็ต่อเมื่อแช่งานออกมา สินค้าของเรามีการ คิว ซี ความสะอาดนะคะ โดยเฉพาะถ้าส่งไปไต้หวัน หนึ่งรอบ สองรอบค่ะ เพราะฉะนั้นสินค้าที่ คิว ซี ในเรื่องของค่าแรงพนักงาน หรือเรื่องของการสูญเสียที่เราต้องดึงเนื้อรังนกออกไปนะคะ แต่จะได้ชิ้นงานที่แช่ออกมาแล้วสามารถนำไปทานได้เลยสบายใจ ยังไงก็ตามเชื่อมั่น THAIAROON รังนกได้เลยค่ะ เรามีประสบการณ์ความชำนาญ และรับผิดชอบสินค้าของท่านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อย่างออเดอร์ตรงนี้โอนก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ